จำได้ว่าตอนที่เราย้ายเข้าบ้านเก่าหลังนั้น เราเจอหีบไม้เก่าๆในห้องเก็บของชั้นใต้ดิน พอเปิดออกก็เจอกล่องดนตรีเก่าๆ รูปทรงแปลกตา มีตุ๊กตาบัลเล่ต์จิ๋วอยู่ข้างใน เราลองไขลาน มันก็บรรเลงเพลงหวานๆ แต่แฝงความหลอนชวนขนลุก จากนั้นทุกคืน กล่องดนตรีมันจะเริ่มบรรเลงเอง ทั้งที่เราไม่ได้ไขลาน มันจะดังเบาๆ จากมุมไหนของบ้านก็ไม่รู้ บางทีก็ดังใกล้จนเหมือนอยู่ข้างหู เราพยายามเอาไปทิ้งหลายครั้ง ทั้งใส่ถุงดำไปทิ้งถังขยะหน้าบ้านบ้าง เอาไปซ่อนในตู้เก็บของบ้าง แต่ไม่ว่าเราจะเอาไปไว้ที่ไหน พอตกกลางคืน เสียงเพลงก็จะดังขึ้นมาอีกครั้ง ดังแผ่วๆ แทรกความเงียบในยามวิกาล มันไม่ใช่แค่เพลง แต่มันเริ่มเหมือนเสียงกระซิบ เสียงครวญคราง เหมือนมีใครอยู่ตรงนั้นด้วยตลอดเวลา ทำให้เรานอนไม่หลับ หวาดระแวงไปหมด สุดท้ายเราก็ต้องยอมแพ้ ย้ายออกจากบ้านหลังนั้น ปล่อยให้กล่องดนตรีมันบรรเลงเพลงไปเรื่อยๆ อยู่ในบ้านร้างๆ หลังนั้น แต่บางครั้งในคืนที่เงียบสงัด เรายังได้ยินเสียงเพลงนั้นแว่วมาในความฝัน เพลงที่ไม่เคยหยุดบรรเลง ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง